การขับขี่บนท้องถนนนี่แหละฮะโลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์คลิปกันอยู่คลิปหนึ่งคนขับเขาอ้างว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยแต่ว่าคนที่เขาดูเขาบอกเอ๊ะตั้งใจหรือเปล่าลักษณะว่ากลับรถแบบดริฟรถและท้ายปัดมาลักษณะแบบนี้ฮะนี่มันบางคนเขาบอกนี่มันขับรถซิ่งนี่
หรือว่าเขารีบ
อ่า นี่ฮะท้ายมันปัดแบบนี้ลักษณะเหมือนดริฟมาหรือเปล่า
ยังไงคะ โอ้โฮ
อ่ามาจากเพจเฮียขับรถนะฮะคนที่ชมคลิปนี้ก็ตั้งข้อสังเกตกันว่า เอ๊ะมันไม่น่าจะขับธรรมดานะ ตั้งใจจะขับซิ่งหรือเปล่านี่ฮะปาดหน้าแล้วก็สะบัดแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันก็มีคนมาแสดงตัวครับบอกรถผมเองฮะกรณีที่ขับวันดังกล่าวนะครับทางผู้ใช้
อืม
เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่าอ้นเขาบอกว่าในภาพเป็นผมเองจังหวะที่ออกยูเทิร์นตรงนั้นเนี่ยมันมีรถจอดอยู่ออกมาแล้วเห็นมีรถวิ่งมาผมก็เลยรีบเร่งคันเร่งส่งท้าย เร่งเร่งคันเร่งส่งท้ายมันก็เลยปัดอย่างที่เห็นเพราะว่าถ้าไม่เร่งอาจจะโดนชนได้
โอ้นี่มีคลิปในรถเขาด้วยนี่คะ
อ่า เขาบอกขอโทษที่ทำให้ตกใจเออไม่ได้ตั้งใจขับซิ่งนะฮะ
เดี๋ยวดูคลิปในรถนี่อีกทีหนึ่งจังหวะนี่สาวพวงมาลัยนี่แบบโดมินิกโทเลโต้เลยนะปั๊บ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 นี่
อืม อ๋อแต่เจ้าตัวนิ่งมากเลยนะ
เออ คือคงขับรถเก่งนั่นแหละฮะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าเขาบอกจังหวะมันออกมาแล้วกลัวมันจะชนก็เลยต้องขับแบบนี้แต่บางคนดูก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ค่ะ ค่ะ โอ
เจตนาขับซิ่งหรือเปล่าเออมันจำเป็นต้องขับขนาดนี้หรือไม่
้ ค่ะ
เจ้าของอ่ารถคันนี้นะฮะเขาก็บอกว่าตักเตือนกันได้ครับแต่อย่าด่าถึงบุพการีเลยจังหวะนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจในเมื่อตัดสินใจออกตัวไปแล้วมันก็ต้องเร่งให้พ้นตอนนี้ปลอดภัยรอบหน้าคงต้องมองต้องระวังให้มากขึ้นครับ
อืม
อืม
แล้วก็ระบุว่ารถมีทะเบียนมีพรบมีประกันภัยครบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทางคนในโลกออนไลน์เขาก็ตามไปตรวจดูฮะ
ค่ะ
ว่าที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ค เนี่ยว่าอย่างไรปรากฏว่ามันจะมีบางประโยคที่มาตอบคนที่คอมเมนต์บอกว่าต้องหยิมหยิมนะครับเดี๋ยวเขาหาว่าไม่สลด
อืม
อ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยื
<laughs>
ม
อ่าทีนี้มันโพสต์ลักษณะเหมือนแบบทีเล่นทีจริงเนี่ย
ค่ะ
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่าตกลงตอนนั้นเนี่ยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เออ
อ่าแต่เจ้าตัวเขายืนยันว่า ไม่ได้ตั้งใจนะฮะออกตัวไปแล้วมันต้องไปแล้วฮะไม่ได้ตั้งใจจะมาดริฟโชว์อะไรแบบนี้เลย
เออ คำอธิบายของเขาก็คือไอ้ที่เขาออกมาเนี่ยเหมือนกับเขาตั้งใจจะเข้าซ้ายสุดเลยแล้วจ้าเอ๋รถคันนี้มาพอดีอาจจะไม่ทันเห็นเพราะมุมอับก็เลยจำเป็นที่จะต้องหักเข้าขวากระทันหันท้ายมันเลยปัด
อ๋อ แต่
แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่า
ก็เลยวิ่งขวาไปแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปตัดซ้ายเพื่อเลี้ยวเข้าตรงส่วนของรถไฟฟ้า
เออ
ที่จอดรถของรถไฟฟ้านะฮะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยว เขากลับรถมา แล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะชิดซ้ายทันทีเนี่ย คืออยู่เลนขวาไปก่อนน่ะ มันก็มีเลนสำหรับรถที่กลับรถมาพอดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งรถคันที่ติดกล้องที่เราได้เห็นภาพเมื่อครู่นี้บนถนนเนี่ย เขาก็วิ่งอยู่เลนกลาง ถ้าเกิดว่าไม่ดริฟต์ซะจนท้ายปัด
อืม
มันอาจจะไม่อันตรายขนาดนี้ก็ได้เนี่ยถ้าเกิดเขาอยู่ในเลนเขาน่ะ
อ่า คือถ้าค่อยๆออกขวามันยังมีอยู่ใช่ไหมฮะยังมีช่องหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ เออ
เหตุผลของเขาก็คือจะเข้าซ้ายสุดนั่นแหละเท่าที่ฟังจากอธิบายด้วยนะ
อืม อ่า
โอ้โห
เออแต่ถ้าดูจากคันนี้ก็เหมือนเหมือนจะทับเส้นหรือเปล่าฮะมันก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งกันนะฮะ
คันนี้ก็เหมือนกับกำลังจะเปลี่ยนเลนพอดีด้วย
อ่าจังหวะมาจะกันนะครับ
อ่า
นี่อ่ะนี่ไงพี่เบิร์ดดูดูดูนะจำเป็นที่จะต้องเข้าซ้ายตรงนี้เพราะมันยังเป็นเส้นประถ้าเขาเลาะขวาไปหลังจากยูเทิร์นมันเป็นเส้นทึบมันอาจจะไม่สามารถออกซ้ายเพื่อเข้าทางจอดรถของ
อืม
บี ที เอส ได้หรือเปล่า
อ่า
อื
เลยจำเป็นต้องฝืนกฎด้วยการตีโค้งยูเทิร์นซะแบบจะให้ชิดซ้ายเลย
ม
อืมแต่อย่างไรก็ตามฮะหวาดเสียวนะฮะกรณีแบบนี้เสี่ยงต่ออันตรายครับ
ค่ะ